สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินหนอนยักษ์ครับกลิ่นหอมมากนะครับ ข้างในมันนุ่มๆหอมมันอร่อยสุดๆ ขอบคุณที่รับชมครับ วันนี้เรามีจระเข้ย่างทั้งตัวยักษ์ ฟังเสียงกรอบๆกันนะครับ เริ่มเลยกรอบมากเผ็ดหอม กระดูกกรอบๆน้ำซอสสมุนไพรซึมเข้ามันดีมาก หมดเกลี้ยงอร่อย หอมมากเลย
ใช่ค่ะ ลองชิ้นนี้สินุ่มมาก เดี๋ยวผมจิ้มซอสหน่อย อื้ออร่อยเนาะมันละลายในปากกรอบข้างนอก
ข้างในฟังเสียงสิกรุบๆชอบมาก วันนี้มากินจุตับวัวกับแจ่วขมๆนะครับ เดี๋ยวลองคำแรกจิ้มแจ่วหน่อย ขมๆหอมๆตับหวานนุ่มมากสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวกินต่ออีกหน่อยนะ ครับเริ่มจากไม้แรกนะ ไม้แรกนุ่มมาก หอมควัน ไม้สองจิ้มซอสหน่อยเคี้ยวเพลินๆครับ เดี๋ยวมาลองกินให้ฟังนะกรอบนอกนุ่มในหอมพริกไทยมากจิ้มน้ำจิ้มหวานๆหน่อย สุดยอดเลยขอบคุณครับ 为我们爱吃牛肉这个好厉害。大的大，那个是什么感觉？今天吃的是叉烧饭，很香，吃给你们听，甜甜鲜鲜的，肉很嫩，再来一口蛋，好吃。วันนี้มากินยำสบายนางจานใหญ่ครับเผ็ดหอมสมุนไพรเต็มคำเลยหนึบหนึบกรุบกรุบบีบมะนาวเพิ่มหน่อยคลุกให้เข้ากันคำนี้เครื่องเต็มๆเลยนะ วันนี้มากินเย็นตาโฟทะเลครับน้ำซุปสีชมพูหอมๆร้อนๆลองฟังเสียงเส้นดูนะครับกุ้งเด้งมากน้ำซุปเข้มข้นเข้มหวานเปรี้ยวลงตัวเลยอิ่มอบอุ่นมากครับ วันนี้มากินจุตับวัวกับแจ่วขมๆนะครับ เดี๋ยวลองคำแรกจิ้มแจ่วหน่อย ขมๆหอมๆตับหวานนุ่มมากสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวกินต่ออีกหน่อยนะ 29 100。今天换口味，越南卷粉、猪肉丸、鸡爪、猪血，还有一片片的越南香肠。肉丸很弹，鸡爪的胶质脆脆的，猪血吸了满满的汤，香肠里面有黑胡椒的香气，汤头很顺，有蒜香，还有一点辣油，太满足了。
จะมากินไส้กรอกอีสาน100ลูกครับเริ่มลูกแรกกรอบหอมลูกที่สองนะเผ็ดนิดๆจากพริกกินกับขิงกะหล่ำกรอบๆเหลืออีกเยอะเลยอร่อยมาก 只猪脚特别大，趁热开吃，先咬一口，皮很软糯，再来一勺米饭，肉蘸点辣汁，入口即化，超香，太满足了。